โอ้
น่ารักจริงๆ
แฟนกับเลี้ยงดีมาก
ครับ
แหมผู้ใดทำตามหมดเลยซ้อมมากันดีมาก
ซ้อมมากันเยอะมากครับรู้เลยโซโล่ปุ๊บต้องกรี๊ด
ปั๊บ โอ้โหได้จริงๆเป็นแฟนคลับตัวยงเห็นกันทุกงานเลยทีเดียว
นี่เขาคิดแพงนะครับคนละร้อยคนละร้อย
อะไรล่ะคะ โอ้โห กินจุสามมือหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก่อนจะให้คุณน้าของเราจากกันไปแต่ว่าเดี๋ยวเรามีในส่วนของเป็นทรีทเมนต์ค่ะอยากจะแจกให้หนึ่งรางวัลแล้วกันค่ะเป็น
ครับ
Academy ของเราเป็นไฮไลท์ในงานนี้คุณนัท
อุ้ยอันนี้ทำไมกล่องมันใหญ่กว่าอันก่อนนะครับ
อันนี้จะมีเป็นผลิตภัณฑ์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศสนั่นเองด้วยบำรุงเรื่องของผิวอย่างเซตนี้บอกว่าเรื่องของริ้วรอย
อ๋อ ครับ ครับผม
เป็นเซต Academy เอาเป็นว่าเราจะมีแค่รางวัลเดียวกติกาของเรานะคะเราจะขอเป็นสำหรับลูกค้าที่มีบัตรแพลทินัม1ใบเท่านั้น
ของอะไรก็ได้
ของอะไรก็ได้จะเป็นของกรุงเทพกสิกรไทยพาณิชย์อื่นๆก็ตามเอเมก็ได้นะแพลทินัม
ฮะ มีไหมครับ
แพลทินัมไม่ใช่แพตตี้นะไม่เอามีไม่มีเอามาเอาคนอื่นบ้างเถอะตัวคนอื่นบ้างเถอะแบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรบ้าง
แพลตินัมแพลตินัม อ๋อเมื่อกี้เอาไอ้บัตรที่เอามาเป็นแพลตินัมอยู่แล้วอ๋อ
ได้อย่างเสียอย่างกับตัว
นั่นไงช้า เขาเรียกว่าอะไรนะ
รับเร็วเกินไป
ลืมไปว่าช้าๆได้พาเล่มงามไง
เขาบอกมี2ใบได้ไหมพอก่อนเอามีนั่นนี้
อะไรครับ จริงเหรอครับ
จริงไหนอุ้ยตาย
ของตัวเองก็ว่าเป็นนักศึกษาอยู่มีบัตรแพลตินัมแล้วเหรอเนี่ย
เป็นสมัยนี้ไฮโซนะ นั่นน่ะสิมีแพลทินัมด้วยอ่ะเรามีแต่แพตตี้นะโอเครับเลยค่ะ
นั่น ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกันก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะก่อนที่
ไม่พูดไม่จาไม่ตอบยิ้มอย่างเดียวเลยครับ
ยิ้มอย่างเดียวพอดีวันที่บ้านบอกว่าพูดน้อยต่อยหนักค่ะพี่คือแม่บอกว่าเจอคนแปลกหน้าห้ามพูด
อ๋อ
ยิ้มไปอย่างเดียวนะคะยิ้มสยามอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะคุณของเรานะคะฝากผลงานแล้วก็ฝากเคล็ดลับอย่างไรนะคะในการดูแลแบบนี้ค่ะ
ก็ ฝากผลงานก่อนใช่ไหมครับฝากผลงานฝากซิงเกิลใหม่นะครับเพลงฉันยังอยู่ทุกคนนะครับมี
ได้ค่ะ
MV แล้วด้วยนะครับใครไม่ได้ดูอย่าลืมไปกดดูใน YouTube ช่วยกันเพิ่มวิวนั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้ได้1วิวนะครับอย่าลืม
ยังเลยอ่ะ <laughs> หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์
ก็ช่วยกันกดดู แล้วก็ใครพูดคุยกันนะก็เข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ facebook.com/nat.sakdathorn ครับหรือ Twitter ก็ @natsakdathorn พูดคุยกันได้ครับผม
เดี๋ยวว่าเต็มลืมติดตามอะไรตัวเองจำได้ไหม จำได้เปล่า
เขาวันนี้เขาคุยกันอยู่ตลอด
<laughs> อ่านว่าใจค่ะคุณนัทก็อย่าลืมไปติดตาม
ส่วนเคล็ดลับการดูแลตัวเองก็จริงๆแล้ว เคยพูดไปแล้วนะครับคราวก่อนก็คือจะมี4ขั้นตอนง่ายๆ
ค่ะ
อันแรกเนี่ยคือการพักผ่อนคือการนอนหลับการอะไรต่างๆอันที่2เป็นอาหารการกินก็กินให้มันครบทุกหมู่อะไรเงี้ยครับทุกมื้ออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่3คือการออกกำลังกาย
ค่ะ
ส่วนอันที่4ก็คืออย่างเงี้ยครับคือเข้ามาหาผู้ช่วย
หาตัวช่วย
เก่งๆครับผมทุกอย่างเนี่ยถ้าทำได้ครบทุกอย่างเนี่ยรับรองว่าดูดีแน่นอนครับผม
perfect แน่นอนดูดีแน่นอนจะแบบว่าเป็นเหมือนคุณพอลล่าเลยชีสวยชี perfect ไม่ยากวันนี้เราเป็นตัวเลือกนั่นเองด้วย
ครับผม
อย่างตอนนี้นะคะเรียกว่าเรามาฟังให้รับดีๆไปแล้วจากคุณนางเราแล้วก็ที่สำคัญเป็นแฟนกับคุณนัทนะคะอย่าลืมเลยติดตามผลงานได้ที่ทาง Facebook หรือว่าในเรื่องของ YouTube ด้วยกับ music ล่าสุดนั่นเองด้วย
ใช่ครับ
ยังไงก็อย่าลืมเลยติดตามแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณคุณนัทด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมเลยนะคะแล้วท่านหัวก็มาที่ไปไหนไม่ได้นะคะมาเยี่ยมชมเราได้อย่างที่บอกไปนะคะว่า